สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อะไรวะ
ศูนย์คนมาเร็วดิ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
คนคน donate เยอะปะ
ไม่มีเลยวะ
จริงเหรอ
เออ
เวลามึงไลฟ์ไม่มีคน donate เลยเหรอ
โอ้โห กูไลฟ์แบบ สองสามเดือนครั้งอะ
มึงก็ไลฟ์ให้มันบ่อยหน่อยดิ
สวัสดีนะครับ ส่งของขวัญด้วยนะครับน้อง แล้วเดี๋ยวนี้กูเริ่มไลฟ์แล้ว เพิ่งไลฟ์เมื่อวันก่อนแล้วนี่มาไลฟ์ละ
เหรอ
เดือนนี้ไลฟ์สองครั้งละ นี่ครั้งที่สอง
เออดีละ
คือถ้ามึงอยากจะหุ่นดีๆเว้ยเคนมึงต้องรู้จัก calorie deficit หรือกับการคุมอาหาร ถ้ามึงคุมอาหารได้อะ แต่หุ่นอย่างมึงอะ อย่างมึงอะ skinny fat ใช่ป่ะ มึงไม่ต้องลดอะไรแล้วตอนเนี้ยมึงกินแบบ มึงกินไปก่อนแต่ว่า เลือกกินอย่ากินของไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเดี๋ยว บี เอ็ม อาร์ มันจะ heat stroke ขึ้น พอ บี เอ็ม อาร์ heat stroke อะ มึงต้องมานั่งปรับเซลเซียสให้มันลงแล้วมันยาก กูเลยรู้สึกว่าทำทำไปก่อน train train ไปก่อนอืม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพอดีกำลังคุยกับ <laughs> กำลังคุยกับเพื่อนอยู่ เฮ้ย มีคนสวยมาหนึ่งคน
ขอไปหาหนังสือให้พี่เจ
เออได้
Some
เพื่อนผมจบนี่ครับอะไรนะพี่ Chester ขอคอนเทนต์ฮากับเน็กหน่อยได้เดี๋ยวหลังถ่ายนะ พอดีกำลังคุยเรื่อง เล่นกล้ามกับเพื่อนอยู่ครับ เพื่อนให้สอน กำลังนั่งกินข้าวเลย ทุกคนกินข้าวหรือยัง ขอบคุณสำหรับกุหลาบหนึ่งดอกนะครับ ขอบคุณสองดอกนะครับ อุ้ย ขอบคุณครับแม่ เดี๋ยวไหนกล้ามพี่เชษโทษก่อน ของพี่มันเป็นแบบกล้ามข้างใน ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาออกมา ต้องรอเทรนไปสักพักก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู พอดีกล้ามพี่ของพี่เขาเรียกว่าพี่เป็นสายลีนนะครับ สายลีนก็จะแบบ ผอมๆหน่อย แต่ว่าหล่อ ไอ้เคนมึงทำไมมองกูแค่วะ เปล่าเปล่ากูกำลังสอนแบบเรื่องการ
สอนไปดิ
ฮะ
สอนไปดิ
สอนอยู่
เออ
เหมือนกลัวสิ่งที่กูสอนมึงเอามาสอนเขาไง
เนี่ยลูกเทรนทั้งนั้นเลยเนี่ยคุยกับลูกเทรนไปเนี่ยลูกเทรนในอนาคต
สวสวัสดีลูกสวัสดีลูกเทรนทุกคนด้วยนะครับ
อุ๊ย เตอร์เขาจะผันตัวแล้วทุกคน
จะเป็นเทรนเนอร์ฮะ
เออ
รีวิวสาม item ที่ซื้อล่าสุดหน่อย ซื้ออะไรไปวะครีมกันแดด ดัมเบลนะครับ แล้วก็
ดัมเบลด้วยเหรอซื้อดัมเบลด้วยเหรอ
โอเคแล้ว
อ๋อดัมเบลรุ่น เอ เค แปดเจ็ดเจ็ดป่ะ
เอ เค แปดเจ็ดเจ็ด อะที่มันยกแล้วมันทำให้แบบว่า bench press มันแบบ Artemis Ungo อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเออดีแล้วดีแล้ว
แล้วก็อะไรไม่รู้อีกอย่าง อยากดูดวงกับพี่ดูได้ครับถามได้ผมตอบได้ครับ ใครอยากดูดวงถามได้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม คืออะไรวะเป็นรูปสี่เหลี่ยม อ่าใช่ จริงๆนี่คือ six pack นะครับ แต่ว่าเป็น six in one พีเตอร์ miss you miss you too ใครอยากดูดวงดูได้นะ ถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบครับ เพราะว่าผมไม่ต้องใช้ไพ่แล้วจริงๆอ่ะไพ่มันเป็นแค่ ตัวหลอกแค่นั้นแหละ จริงๆเรามี เรามีพลังนะครับ เป็นจิตวิเศษ ดูดวงได้นะครับ ดูดวงได้นะครับ ตั้งคำถามมา เดี๋ยวเราตอบได้ <coughs> ทุกคนรู้ไหมอาหารที่ผมกินบ่อยที่สุดคืออะไร ไม่พ้นพวกไข่จริงๆ นี่ ข้าวไข่ดาว หนูจะมีแฟนเมื่อไหร่คะ ตอนนี้แห้งมาก ขอวันเดือนปีเกิดด้วยแล้วกันครับ ถ้าอยากให้ดูส่งวันเดือนปีเกิดมาให้ด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาเกิดด้วยยิ่งดี เอ้ย เวลาเกิดไม่ต้อง เวลาเกิดไม่ต้อง เอาวันเดือนปีเกิดพอ กับวันแบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เขียนเข้ามาได้เลย แล้วก็นั่นแหละ ถามคำถามมา เดี๋ยวผมดูให้ มันจะเท่เกินไปนะ วันนี้แบตจะหมดอีกไหมคะ เอ่อ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้แบตเยอะ ก็ยังคุยกับทุกคนได้เรื่อยๆ พอดีกำลังเดี๋ยวจะขึ้นไปออกกำลังกาย แต่ว่ารอเพื่อนก็เลยมาไลฟ์คุยกับทุกคนก่อน หมอดูที่จริงใจ ดูได้จริงไหม ดูได้จริง ส่งมาเลยวันเดือนปีเกิดทุกคน วันเดือนปีเกิด แล้วก็วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ขอวันขอวันนะ หนึ่งพันแปดร้อยอ่ะ ขอวันด้วยนะครับ ขอวันด้วย วันอังคาร สี่ธันวา เริ่มเลยค่ะ อ่ะ คำถามครับ คำถามมา คำถามมาด้วย คำถามมา คำถามมา เดี๋ยวเราจะตอบ อังคารที่สองสิงหาจะมีแฟนไหมใช่ไหมครับ มี มีอยู่แล้วนะครับคนนี้ มีแฟนแน่นอนครับ เสาร์ที่สิบเจ็ดเดือนห้าเมื่อไหร่จะได้แต่ง เหมาะกับการเป็นโสดมากกว่านะ เพราะว่าเป็นคนจุกจิกอยู่ ค่อนข้างเป็นคนจุกจิกนะครับ แบบว่าเป็นคนละเอียดไม่ใช่จุกจิกเป็นคนละเอียด อยู่กับใครยากเดี๋ยวหงุดหงิด สิบสี่มกราวันจันทร์จะติดมหาลัยกับคณะที่หวังไหมครับ อืมสิบสี่มกราวันจันทร์เหรอ ติดนะครับ ติดติดติด เป็นคนเก่งอยู่แล้วครับ สิบสี่มกราสิบหกมีนาเมื่อไหร่จะมีเธอครับ อันนี้จีบละ ดูดวงเหรอคะ ดูดวงครับ ดูดวง แกดูหรือเดา เอ้ยผมดูจริงๆผมดูจริงๆ แต่ว่าดูเผินๆนะ ยี่สิบกุมภาพันธ์เมื่อไหร่จะกลับมาเหมือนเดิม แฟนจะกลับมาเหมือนเดิมไหมคะ มีแฟนไม่ได้หรอก คนนี้มีแฟนแล้วคิดมาก เป็นคนแบบคิดเยอะอะ อืมวันศุกร์สามมกรา จะได้เปลี่ยนงานไหม วันศุกร์ที่สามมกราเหรอครับ ขอคำถามอีกรอบหนึ่งได้ไหมสามมกราอยากรู้ว่าจะไปทำงานอะไรเดี๋ยวจะตอบให้ งานที่ทำ วันอังคารสี่ธันวา มีแฟนไหม สี่ธันวาสองสามสี่สิบห้าสิบหก มีครับมี ได้แฟนดีด้วยนะครับ เน็กไปเรียนยังคะยังไม่เจอเลยว่าผมผมยังเน็กไปบอบ่อยไหมอยู่น้องติดงานเน็กค่อนข้างติดงานบ่อยนะครับ แต่ว่าก็เจอกันคือเน็กจะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากคือสุดท้ายก็มาตามงานตลอด เอาจริงๆมาเรียนเยอะกว่าคนไม่ติดงานอีกนะเน็กอะ อังคารที่สิบสี่พฤศจิกาจะมีแฟนไหม เออคนไทยเป็นคนที่ต้องการความรักเยอะเหมือนกันเนาะ ทุกคนแบบอยากมีแฟนอยากมีความรักกันเยอะเข้าใจอยู่ เอาเอากัน สี่ช่วงนี้ดีไหมคะช่วงนี้ยังไม่ดีนะครับยี่สิบเจ็ดเมษายนศุกร์เย็นนี้จะได้กินอะไรคะ เค เอฟ ซี ครับวันอังคารที่สิบสี่พฤศจิกาจะมีแฟนไหม อืมสิบสี่พฤศจิกาสิบเอ็ด สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบสิบสองสามสี่ ห้า มีครับแต่ทะเลาะบ่อยนะครับยี่สิบเจ็ดธันวาคมดูความรักให้หน่อยค่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีครับเจ้าชู้ด้วย รอเล่นรอเล่นมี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 ความรักอ๋อยี่สิบเจ็ดธันวาเหรอยี่สิบเจ็ดธันวา มีนะ มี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  เลิศเกินแม่เมนดูดวงให้ใครนะ แต่ว่ายังช่วงนี้อย่าอย่าพึ่งดีกว่ายี่สิบเจ็ดธันวายี่สิบห้ากุมภานี้จะมีแฟนไหมคะ ผมขอให้ทุกทุกคนมีแฟนนะครับ อยากให้ทุกทุกคนมีแฟน จะหนีเตอร์ไปดู The Face ได้ โอ้ขอบคุณนะครับ คุณอ้อมดาว คุณแม่แปดกรกฎาจะมีแฟนไหมปีนี้แปดกรกฎาจะมีแฟนไหมปีนี้ยังศุกร์สิบสี่พฤษภาคมงานช่วงนี้ดีไหมหกเก้าครับ ปีหกเก้าขึ้นไปดีแน่นอนสี่ธันวาคืนมหาลัยอ๋อได้พอพอดูดวงทุกคนก็คือดูดวงกันอย่างเดียวเลยนะ ถามได้นะ ถามอย่างอื่นก็ได้นะสามสิบกุมภาปีหน้าจะได้ไปคอนไหมเตอร์กินอะไรครับวันนี้สามสิบปีหน้าจะได้ไปคอนไหมได้ไปครับ เตอร์กินอะไรกินข้าวไข่ดาว กับน้ำพริก ของโปรดเลยอะไข่ดาวอะศุกร์ที่สามมกราคม จะได้ย้ายบริษัทไหมสายบัญชีการเงิน ได้ครับ ทอดอะไร เสาร์ที่สิบเจ็ดมีสิทธิ์ลาออกจากงานที่ทำอยู่ไหมครับพี่ ปีนี้ยังมีสิทธิ์นะครับ แต่ว่าถ้าผ่านพ้นปีหน้าได้ก็จะอยู่ไปอีกสักพักหนึ่ง แต่ปีหน้าจะมีอะไรดีขึ้นนะ เตอร์เต้นไม่อายคนเลย คือยังไงนะ หนูจะรวยกี่โมงคะ ถ้าทำก็รวยได้ครับ ปีที่แล้วแก้ขำนี่ตอนเปิดทีป๊อปที่มสวที่นั่น วันที่ อ๋อ วันที่อาไอลงไอจี เพลงไดโนเสาร์เหรอครับ เหมือนกับไดโนเสาร์เธอเข้าใจบ้างไหม ฉันช่างดูเดือดโอ้ยทุกคนมีหมาด้วยเดี๋ยวพาไปดู นี่น้องหมา ชื่อซูชิ Let me be a taxi บ้านเธออยู่ที่ไหน ขึ้นมาก่อนได้ไหมเพื่อว่าเธอจะกลับไม่ไหว คืนนี้ฉันจะพาเธอ ride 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 You can call me taxi lover ทุกคนอย่าเพิ่งให้ผมร้องเพลงตอนกินข้าวนะครับ อย่าสำลักตาย เดี๋ยวผมจะไปออกกำลังกายแล้วนะจ๊ะ จะกินข้าวหมดแล้ว พี่เชษคิดว่าเบคอนไทม์จะชนะไหมคะ นักแข่ง อาร์ โอ วี เล่นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ตามเลยอะเราไม่ได้ตามพวกเกมพวกอะไรอย่างงี้เลย ทุกคน ถ้าผมเป็นเทรนเนอร์จะมีใคร train กับผมปะผมอยากรู้ ผม train ดีไหม
ดีครับดีครับ ดีดี
ทุกคนนี่คือลูก train ของผมนะครับ ตอนแรกอะหุ่นผอมมากเลย แต่ว่าพอ train มาได้สักพักนี่คือดูกล้ามหน่อย เนี่ย อันนี้คือกล้ามหลังจากที่ผม train ให้นะ ตอนแรกหุ่นจะคล้ายๆยังไงวะ คือเป็นคนก้างมากเลยอะก้างแบบก้างแบบตัวผอมมากเลยฮะ ตอนแรกอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ตอนนี้แบบโอ้โหตัวใหญ่เลย แต่ถ้าทุกคนอยาก train นะมา train กับผมได้นะครับ อยู่บ้านเคนเหรอ ใช่ อยู่บ้านเคน
ใครถามวะ
ฮะ
ใครถามวะ
เอฟ ซี
เอฟซีรู้จักเฟซด้วยเหรอ
รู้จักดิมึงดังจะตาย ไปก่อนนะจ้าทุกคน เดี๋ยวผมไปออกกำลังกายก่อน เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่